พี่ครับ ผมขอลาออกครับ
ทำไมลาออก เอ้า เอ้าบาส คอมที่ให้ซ่อมเมื่อคืนน่ะเป็นไงบ้าง แล้วทำไม หน้าตาแกดูแปลกๆ
แกรู้เรื่องบริษัทเราตอนดึกๆป่ะ เมื่อคืนน่ะ ฉันโดนมากับตัวเลย
ตอนที่เราซ่อมคอมให้แกอยู่ เราก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอเวลานั้นมาถึง เราก็ได้กลิ่นแปลกๆเหม็นเน่าโชยไปทั่ว
ใครมันตายวะ
แล้วเผลอแป๊บเดียว เราก็แสบไปหมดตั้งแต่ท้องยันคอ เหมือนมีคนมาบีบ
จริงดิ แสดงว่าที่ลาออกกันก็เพราะเรื่องนี้เหรอ
ส่วนเบิร์ต มันโดนหนักกว่าเราอีกนะ มันนั่งทำงานตั้งแต่เช้า พอเวลานั้นมาถึง คอเกร็ง แขนหนักยกไม่ขึ้น โดนอำทั้งๆที่ยังไม่หลับ
เราว่าตอนนี้เราเริ่มรู้สึกแปลกๆเหมือนกัน เราเจ็บหัวแป๊บๆขึ้นมา เราได้กลิ่นเหม็นๆด้วยอะบาส เราเราไปกันเถอะ
มันมีวิญญาณอยู่ในนี่จริงๆนะครับ เอาของวิเศษมา
หมอปลา
หมอปลา
หมอปลา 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 หมอปลาหมอ
ผมนี่โดนหนักสุดเลย ทำงานอยู่ตอนเช้า พอตกดึก ขยับตัวแทบไม่ได้
นี่คุณทำงานทั้งวันเลยใช่ไหมครับ
หมอปลาแม่นเหมือนตาอ้าวไม่ได้พูด
ถ้าคุณนั่งทำงานทั้งวัน แล้วไม่ขยับตัวเลยเนี่ย คุณอาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับ
อ้าวหมอ แล้วที่ผมโดนล่ะ แสบร้อนท้องขึ้นไปจนถึงคอ
คุณกำลังทานอาหารไม่ตรงเวลาอยู่ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับกรดไหลย้อน ถ้าคุณทานอาหารตอนดึกเนี่ย ระวังฟันผุและมีกลิ่นปากด้วยนะครับ
อ๋อ ที่กลิ่นเหม็นๆนั่นก็คือ แล้วที่หนูปวดหัวแป๊บๆบ่อยๆล่ะคะหมอ
ปวดข้างเดียวด้วยใช่ไหมครับ คุณคงเครียดกับงานมากเกินไปอะครับ ก็เลยอาจจะเป็นไมเกรน โรคภูมิแพ้อะครับ แพ้ฝุ่น